พัชรินนะคะ เจอปัญหาก็คือปวดศีรษะมาก ๆ เลยอะค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเกิดจากนอนไม่พอด้วย กติคือดื่ม ซี บี ดี ด้วยการผสมในน้ำอะค่ะ พอหยอดตัวนี้ถึงได้หายเร็ว แล้วประกอบกับเป็นคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานตัว immunity ของเราเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมากนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุด้วยมั้งคะที่ทำให้เราฟื้นฟูจากไข้หวัดใหญ่ได้เร็วมาก และท้ายที่สุดต้องขอขอบคุณ ซี บี ดี ของอาจารย์ออสนะคะ ที่ช่วยชีวิตสูงวัยไม่ต้องให้ทุกข์ทรมานกับอาการปวดหัวอย่างที่เป็นมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอแนะนำดรวยานะคะ เพราะว่าตัวเองป่วยค่ะเบาหวานไขมันความดัน มีอาการเลือดเป็นพิษนะคะ เคยติดเชื้อในกระแสเลือดมาก่อนค่ะ แล้วพอดีได้มาทานดรวยา และตัวเองดีขึ้นจากภายในแค่สามเดือนเองค่ะ คือไปหาหมอ หมอบอกสุขภาพดีขึ้นเยอะเลย แล้วผิวพรรณเราก็เปลี่ยน คือเชื่อมั่นและศรัทธาในผลิตภัณฑ์ของท่านค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ